เพลงอยากหยุดเวลา ฉันเริ่มจะใจหาย เมื่อมองฟ้าไกล ฟ้าไกลจะรุ่งสาง เริ่มมีแสงรำไร รู้ว่าใกล้เวลา จากกันแสนไกล หัวใจเริ่มสลาย แต่จะทำเช่นไร อยากจะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆ ขอเวลาสักหน่อย อยากมองหน้ากัน อยากหยุดเวลวันเวลานี้ไว้ ไว้ให้นานก่อนเธอต้องไป ต่อจากเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ลืมเนื้อ สิ่งที่ใจรู้ดี ฉันเองไม่เคยมีใคร รักได้อย่างนี้เช่นเธอ รักอยู่เต็มดวงใจ อยากจะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆ ขอเวลาสักหน่อย อยากมองหน้ากัน อยากหยุดวันเวลานี้ไว้ ไว้ให้นานก่อนจะต้องไป ต่อนะเมื่อกี้ลืมเนื้อจริง ขอเพียงให้เวลา พูดจาสักคำ แล้วจะจดจะจำจากวันนี้จนตาย รู้ว่าใกล้เวลา จากกันแสนไกล หัวใจเริ่มสลาย แต่ก็คงต้องไป อยากจะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆ